ก็ที่ผมเกริ่นไว้เมื่อวานเนาะว่า วันนี้เราจะมารีวิว TOYOTA CAMRY นะครับ ขออนุญาตเรียก Camry นะครับ ใครจะ เรียก Camry ก็ได้ แต่ผมชอบ Cam <laughs> ผมจะเรียก Camry นะครับ <laughs> ไม่อยากให้พลาดเลยสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังตามหารถเก๋ง ราคาเบาผ่อนสบายๆเนี่ย คันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่อยากเชื่อเลยนะว่าราคาพอๆกับ Vios ราคาพอๆกับ Altis แต่เป็น TOYOTA Camry ฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็ม ใครที่พลาดแล้วพลาดเลยนะ บอกเลย Camry 2.0G เกียร์ออโต้ สีบรอนซ์เงิน ปี 2009 รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง สวยจัด ประวัติดีไม่เคยชน น็อตไม่ขยับ ประวัติ service ศูนย์ตลอด แล้วราคาเนี่ย ว้าวแน่นอน <laughs> โมอีก จริงๆ ผมยังตกใจ โอ้โห อยากมีตังค์นะ อยากซื้อให้พ่อตา <laughs> คิดถึงพ่อตาเลย เนี่ย มาดูราคา 239,000 บาท 239,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ตกค่างวดอยู่ 5,204 บาท จัดได้เต็ม 239,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ตกค่างวดอยู่ 5,204 บาท รถปี 2009 แต่สภาพน่าขับมากๆ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ นี่พี่ดู สวยใสไร้ริ้วรอย โอ้โห สภาพยังแจ่ม ไฟตัดหมอกด้วย กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับ นี่ โอ้อยากให้พ่อตาได้ขับคันนี้จังเลย <laughs> เสียดายเนาะไม่ถูกหวย นี่พี่ดู แล้วป้ายนะ 77 อย่าบอกนะงวดนี้ 77 ตะกี้อะไรนะ 44 ก่อนหน้านั้น 66 นะครับ ถ้ามา 77 นี้จบข่าวเลยนะ <laughs> พี่ดูไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ 239,000 บาท อย่างสวย คุ้มเกิน นี่ ดูแล้วลองพิจารณาดูนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะ แต่ถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับ สภาพแบบนี้ราคาแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงประวัติ service ศูนย์ตลอด นะครับ รถสวยจัดนะครับ ประวัติดีไม่เคยชน น็อตไม่ขยับ เอาอะไรอีก <laughs> จัดเต็มอะคันนี้จริงๆล้อก็ล้อเดิมๆนะครับ โอ้โห ยางเต็มๆเลยทั้ง4เส้น เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากๆ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างติดฟิล์มนะครับ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียม แผงประตูสีครีมนะครับ ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้ ที่ดู นี่ ภาพชัดไม่เอ่ย1 2 3นี่เป็น soft touch นะครับ กระจกออโต้ไม่รู้ออโต้ทั้ง4บานหรือเปล่านะเดี๋ยวรอชม นี่สมบูรณ์นะปี09อ่ะพี่ดู โอ้ยคุ้มแล้วพี่ดูเบาะหนังนะมีรูระบายอากาศนะครับมีรูระบายความร้อนแต่ตอนนี้แดดส่องหลังผมเต็มๆอย่างร้อนเลย เบาะหนังสีครีมสวยๆไม่มีคราบเหลืองนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะยุยี่ นะสวยงามนี่พี่ดู ที่สำคัญเป็นเบาะปรับไฟฟ้านี่ฟังเสียงผมหลงไปแล้วเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า โอ้โหผ้ายางนะครับพรมมีหมด คอนโซลนะครับนี่ตกแต่งด้วยลายไม้ก็สีเงาสวยนะ ไม่โทรมเลยนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากมีแอร์แบ็กครบ แผงประตูแถว2ไฟส่องสว่างติดหมดนะครับสมบูรณ์มากๆพี่ดูไม่มีรอยไม่มีคราบสกปรกนะ นี่ หนังสวยงามนะไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยปากกานะครับ โอ้กระจกออโต้ทั้ง4บานด้วยอ่ะ พี่ดูนี่ สมบูรณ์นะนี่เดี๋ยวผมขึ้น นี่ โอ้โห เกินใครจะว่าผมโม้ก็ตามนะแต่พี่มาดูเหอะนะ พี่ดูเบาะชัดๆชัดๆไปเลยนะ นี่พลาดแล้วพลาดเลยนะครับไม่มีอีกแล้วเด้อ พลาดคันนี้ผมก็ไม่รู้จะแนะนำคันไหนนะ <laughs> โตโยต้ามีแคมรี่แล้วก็กระโดดเป็นฟอร์จูเนอร์ไปเลยอ่ะนะ เนี่ยผมพยางสะอาดสะอ้านครับพี่ดูด้านหลังเบาะนี่ สวยทุกซอกสวยทุกซอย เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆพี่ดู มีแอร์ด้านหลังด้วยโอ้โหแอร์แถว2นี่ ช่องแอร์ก็ไม่ได้แตกหักอะไรนะสภาพสมบูรณ์บางคันเนี่ยมันหักมันยุยี่นะครับคันนี้คือดีมากผมบอกเลยดีมากแอร์เย็นทั่วถึงหายห่วงพักแขนเท้าแขนนะครับรองแก้วน้ำพี่ดูทรงสวยมากนุ่มๆนี่ ลายไม้คือสวยมากเงานะครับ ไม่โทรมไม่ซีดนะครับเงาสวยๆเลย นี่ วางแก้วน้ำนะได้2แก้วนะครับดีมากๆแล้วตรงนี้ก็คือเป็นช่องนะครับ ช่องเก็บของวางของนะเอาของด้านหลังได้นะครับนี่ นะ ล้วงไปเอาได้นะครับเผื่อมีของอยู่ด้านหลัง นะครับ ดีมากๆไฟส่องสว่างด้านหลังติดหมดนะครับนี่3หลอดเลย พี่ดูล้อปี09อ่ะ โอ้โหดูแลดีอ่ะขอชมเลยจากใจนะครับไม่ได้อวยนะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ดูแล้วพิจารณาเอานะครับคันนี้ได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อระบบเบรก ABS ด้วยไฟท้ายสวยๆเลยไม่มีริ้วรอยอะไรนะฮะ คิ้วฝาท้ายเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ เงาสวยๆนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังอีก 2 จุดนะครับ ผมเปิดไฟหรี่นะครับ ลืมบอกว่าไฟหน้าเนี่ยออโต้ด้วย สุดยอดไหม ฟังก์ชันออปชั่นน่ะ กับราคาเท่านี้ ผมนึกว่าตั้งราคาผิดด้วยซ้ำนะ 239,000 บาทพี่เอ้ย พี่ดู ไฟท้ายสวยๆ เครื่อง 2.0G ฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็มมาก นี่ สวยจัด ห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็คือกว้างมากๆนะครับ พอรถคันใหญ่เนาะ พี่ดู สภาพสะอาดสะอ้านนะ เนี่ยไม่มีคราบไม่มีรอยสกปรกเลยนะครับ ทั้งที่ไม่มีถาดปูพื้นด้วยนะ เนี่ยพี่ดูดิ บางคันมันมีรอยมีคราบสกปรกแต่คันนี้ไม่เลย นะฮะ แล้วก็ไฟส่องสว่างติด อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหายห่วงนะครับ ผมขี้เกียจแกะตัวนี้ออกมา มันต้องหมุนแล้วก็ถอดออกมานะ นี่พี่ดูสภาพยังใหม่อ่ะ พี่ดูดิ ไม้กระดานยังสวยอ่ะ ตามนี้เด้อยังอะไรมีนะครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงมีนะครับ นี่มันอยู่ในนี้ นะ มาดูเองนะครับ อยู่ครบรถสวย แผ่นปิดฝาท้ายไม่ขาดไม่ลุ่ยไม่เยินนะครับ สวยงามสวยจัด ไม่รู้จะชมยังไงแล้ว ขอโม้ไปเลยแล้วกัน <laughs> ตัวล้อด้านหลังฝั่งขวามือพี่ดู 09 อ่ะ <laughs> สวย นะได้สภาพขนาดนี้ผมโอ้โหขอชมจริงๆนะคันนี้ขอชมทั้งคลิปเลยนะ ไม่ว่ากันเนาะ สวยจริง สภาพแผงประตูไฟส่องพื้นนะครับส่องสว่างติดนะครับ ลายไม้สวยๆนะนี่พี่ดู เนี่ยโครเมียมแจ่มๆนะครับ กระจกออโต้เดี๋ยวกดให้ดู มือเดียวประวัติดีไม่เคยชนด้วย โอ้โห พี่ดู สมบูรณ์ลื่นไม่อืดด้วย คันใหญ่นั่งสบายเบาะนุ่มๆ หุ้มหนังอย่างดี ผ้ายางพรมมีหมด แอร์เย็นทั่วถึง เบาะสวยสุดๆ พี่ดู ไม่รู้จะโม้ยังไงอะ <laughs> โม้เกินไปขออภัยนะ พี่ดูดิ ก็เนี่ยก็ดูกับตาเองนะ ผมก็เห็นยังไงผมก็พูดไปอย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยพี่ดู นี่ตรงนี้ โอ้โห ราคานี้เอาคันไหนมาเทียบ ฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้พี่ดูตัวเบาะปรับได้ด้วยเนี่ยนะ พี่ดู สวยขนาดไหน สวยยันฝาถังน้ำมันอะ <laughs> โมก็โมให้สุด <laughs> ปกติมันมีคราบสนิมคราบสกปรกใช่ไหมพี่ดูดิ สวยจริง นะ เติมน้ำมัน 9195 ไปจนถึง E20 อะนะ ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองแล้วนะครับ 09 นะ โอ้โห แม่เสียดายจังนะเราไม่มีตังค์ <laughs> ถ้ามีตังค์นี่ F เองนะเนี่ยนะ F ให้พ่อตา มันน่าขับน่าใช้จริงๆนะคือผมเป็นคนขับรถเร็วอะนะคันนี้คือเอาไว้เป็นแบบผู้ใหญ่ขับรถชิวๆอะอะไรอย่างเงี้ย นะ ขับรถหล่อๆนะ ระดับเสียขับรถชิวๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างผมมันขับรถแบบเร็วไงซิกแซกไงแต่คันนี้คือขับรถเย็นๆสบายๆอย่างเงี้ย นี่พี่ดู สวยงามนะ ไม่ฉีกไม่ขาดสติกเกอร์อะไรมีหมดนะพี่ดู นี่มอก มอก นี่ สติกเกอร์แอร์นะ ปั๊มโลโก้โตโยต้านี่ ประวัติดีไม่เคยชนน็อตไม่ขยับพี่เอ้ย สุด <laughs> สุด เสาร์อาทิตย์นี้มาดูรถได้เลยแต่ผมบอกว่าผมเกรงว่าไม่น่าจะทันนะ <laughs> อาจจะมีคนโอนจองก่อนก็ได้นะครับ ใครช้าก็พลาดไป ใครโอนจองก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนนะครับ เห็นราคาผมยังตกใจอ่ะโอ้โหราคาพอๆกับวีออสเลย ดูแล้ว ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับลองพิจารณาดูหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ราคาแบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้ หาตัวเทียบยากนะครับ ได้เครื่องยนต์ 2,000 ด้วยนะ โอ้เดินทางไกลสบายนะครับฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็มเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพี่เอ้ยดิสเบรกทั้ง4ล้อ มือเดียวด้วย เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 2,000 cc VVTi เติมน้ำมันได้ถึง E20 เนี่ย นี่ เครื่องยนต์เนี่ยนิ่งมากนะครับสภาพดีมากนะครับ ขนาดปี 09 นะ ยังได้ขนาดเนี้ย ขอชมเลยนะครับขอชมเลยแล้วคันนี้เนี่ยประวัติ service ศูนย์ตลอดด้วย เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆแบตก็สวยพี่ดู สวยงาม แต่ที่แน่ๆเหงื่อผมพักๆๆเลยเนี่ยมันร้อน <laughs> เช้านี้อากาศร้อนปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่เอ้ย เตรียมตัวเที่ยวนี่ ไม่อยากให้พลาดเลยนะถ้าใครกำลังหารถราคา 200,000 นะ ซื้อเงินสดเนี่ยรีบไปโอนเล่มให้ทันทีนะครับ อยู่ต่างจังหวัดได้หมดนะครับรอรับรถก็ได้นะครับ ดูแล้วโอ้ยดูติดตามมานานตัดสินใจได้เลยนะครับโอนจองได้โอนเงินปุ๊บไปโอนเล่มให้ทันทีนะครับ นี่โช้คค้ำแข็งแรงนะครับ ที่ดูสภาพ สมบูรณ์มากๆอ่ะ ผมพยายามถ่ายต่อเนื่องนะครับ โดยจะไม่ตัดคลิปนะครับ จะให้มันต่อเนื่องกันไปเลยนะ ชัดบ้างเบลอบ้างยังไงก็ขออภัยนะ พี่ดูเอา ถ้าสวยคอมเมนต์ให้ผมหน่อย นี่ สวยมากพิมพ์สวยมาก สวยน้อยพิมพ์สวย <laughs> น้อย <laughs> มันจะสวยน้อยอีกเหรอพี่ขนาดนี้นะ พี่ดูดิ สวยจริงๆ สมบูรณ์ สุดๆ เอาตามนี้นะ เสาร์อาทิตย์นี้ร้านเปิด แต่ถ้าแนะนำนะ ตัดสินใจได้เนี่ย โอนจองเถอะ ไม่อยากให้พลาด เพราะว่าโอนจองเนี่ย มาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองนะครับ ใครที่ตัดสินใจได้ รีบโอนจองด่วนนะครับ ปรึกษาแฟนให้เรียบร้อย เธอรีบมาดูเร็ว เดี๋ยวไม่ทัน ถ้าพี่ๆ ใครคนไหนที่เคยติดตามหรือว่าเคยพลาดเนี่ย จะรู้เลยนะครับ นี่ สวยจริง แล้วมันราคา 200,000 กว่า ฟังก์ชันออปชั่นได้ขนาดนี้ มันเกินอ่ะ <laughs> ไม่ได้โม้เลย คือผมรีวิวมาหลายคันนะ ราคา 230,000 กว่าบาทเนี่ย มันจะเป็น Vios อะ แต่คันนี้มันเป็น Camry อะ แล้วฟังก์ชันเนี่ย โอ้โห อย่างที่พี่เห็นนะ แผงประตูสวยมากนะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ พี่ดูสะอาดสะอ้านดี ไม่ได้ใส่แว่นตามานะครับ นี่แดดส่องเห็นได้ชัดเลย ออโต้ทั้ง 4 บาน เซ็นทรัลล็อกมีครบนะ ที่เปิดโครเมียม ตกแต่งด้วยลายไม้ไม่ซีดไม่จืดนะครับ ลายไม้ก็เงาสวยนะครับ สีน้ำตาลสวยๆเลย เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า โอ้โห สุดจัดนะครับ ราคานี้นะ 239 นี่คือสุดจัดเลยนะ ผมก็ไม่เคยเอ่ยแบบนี้มาก่อนอะคือได้เห็นสภาพเนี่ย เราก็อยากได้เองด้วย <laughs> อย่างที่ผมบอกนึกถึงพ่อตานะครับ กลับเข้ามาด้านในนะครับ พี่ดูพวงมาลัยคันใหญ่นะ คันใหญ่สวยงามนะครับ เป็นลายไม้นะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ มีแอร์แบ็กครบ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบ cruise control ด้วยนะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ นี่พี่ดู โลโก้โครเมียมก็สวยๆนะ 1 2 3 ขอจับโฟกัสนิดนึง นี่สวยไหม อันนี้เป็นแอร์นะเนี่ย แอร์ควบคุมแอร์ได้ด้วย พี่ดู สุดจัด มีรายละเอียดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาจับรถเนี่ยนะครับ มือก็ถลอกอะไรเงี้ย มันก็มีการถูเสียดสีนะครับ อะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับตรงนี้นะ จะเห็นได้บ่อยมากนะครับ แต่เนี่ยพี่ดูสีอักษรอะไรเงี้ย ไม่หายนะ เนี่ยอันนี้คือตามปกติเลยใช้งานอ่ะ มันก็มีอย่างเงี้ยแหละนะ แต่พี่ดูปุ่ม สียังอยู่บางคันเนี่ยสีหายถลอกนะ แต่คันนี้ไม่เลยนะครับ พี่ดู สุดจัดแล้วระบบ Cruise Control เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ นี่ สุดจัด 239 เอาพี่ดู ไฟออโต้นี่ต้องบังแสงนี่ออโต้ออโต้ตรงนี้ แสงมันไม่เห็นนี่ออโต้ตรงนี้เห็นไหม ปรับมาออโต้ได้เลยนี่ปรับอันนี้คือออโต้นะเนี่ยนี่ออโต้แล้ว นะถ้าปิดก็นี่เลย โอเค ไม่พอพี่ดู239ปัดน้ำฝน ออโต้ด้วยโอ้โหสุดจัด เรือนไมล์ก็สวยแบบ คลาสสิกอะนะรอบเครื่องยนต์นิ่งๆ 2.0 ขออนุญาตเหยียบนิดนึงน้ำมันจะหมดแล้ว1 2 3นุ่มมาก บอกเลยว่ามานุ่มๆมาเนิบๆมาแบบผู้ดีมาแบบผู้ใหญ่ นะอย่างที่ผมบอกไปอ่ะ ผมขับรถเร็วอันนี้มันไม่ได้กระโชกโฮกห้างมันมาแบบนุ่มๆ ข้างนอกเอาไซส์32องศาเลขไมล์อยู่ 208,000 208,519 กิโล 208,519 กิโลรถประวัติเข้าศูนย์ตลอด ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเพราะเจ้าของรถมือเดียวดูแลดีมากๆระยะทางของน้ำมันใช่ไหมอันนี้หรือว่าเป็น cruise control น่าจะเป็นระยะทางของน้ำมันนะ นี่0 กิโลมันหมด ต้องเติม <laughs> ค่าเฉลี่ยอันนี้ไปขับอีกทีนึงแท้ง เอเวอเรสต์ผมอ่านถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่ไปขับเองอีกทีนึง อาจจะมั่วก็ได้ <laughs> อันนี้ความเร็วเฉลี่ยนะครับต้องไปขับเองอะอย่างที่ผมบอกไปเนาะ ถือว่าประหยัดไหม ไม่ได้ขับรถเร็วอะผมถือว่าประหยัดนะเพราะเติมน้ำมัน E20 ได้ นะเฉลี่ย11 12นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พี่ดู ได้ยินเสียงมอเตอร์ไหมเบามาก เบาปกติเลย นะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนี่พี่ดู สมบูรณ์นะ นี่สมบูรณ์ สุดยอดสุดยอดยอดเยี่ยม สุดจัดเอ้า เนี่ยได้ยินไหม เสียงเบาดีมากเลยนะ1 2 3นี่ สมบูรณ์ไหมโอ้โห สุดยอดเอาลืม1 2 3เข้านี่พี่ดู ลง พี่ดู ขึ้นอีกหน่อยนี่สมบูรณ์มากสุดจัดโอเคเด้อ1 2 3พี่ดูลายไม้ ช่ำๆเลย พี่ดูคอนโซล ไม่มีรอยสวยๆพี่ดู สภาพ โอ้โห 239,000ผมยังตะลึงไม่หายเลยเนี่ยจริงๆนะตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้วนะครับถือว่าอากาศร้อน นี่เครื่องเสียงเดิมๆนะ สติกเกอร์อะไรก็ไม่ลอกนะพี่ดูปุ่มก็ยังอยู่นะ เสียงก็ดีอันนี้ยังไม่จูนนะเปิดสดๆเลยถ้าจูนก็อ่ะนี่เบสเพิ่มเบสหน่อย เพิ่มเสียงแหลมหน่อยโอ้โหสุดยอดผมจะฟังประมาณนี้แหละ อ่ะ FM 1 FM 2นี่ FM 2นะ เบอร์2ช่อง3ช่อง4ต้องเซตไว้ก่อนช่อง5สมมติว่าช่องนี้เป็นช่องที่6เราจะเซตไว้1 2 3 กดค้างนี่ กดค้างมาเลย โอเคเนาะหรือเราจะสแกนมือนะครับสแกนมือสแกนอย่างนี้ นะครับหมุนไปได้นะครับสมบูรณ์มากๆนะครับ
ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชัน
นี่ นะดิสมีไหมเราขอดูดิสหน่อย ดิสไม่มีนะเพราะไม่ได้มีข้อ กดเลยไม่มีข้อมูลนะครับ AM นะ FM 1 FM 2เราก็กดได้เลยนะครับนี่ หมุนมือนี่108นะ อันนี้เป็นช่องหนึ่ง กดค้าง นี่ช่องหนึ่ง สมมุติว่า109เป็นช่อง2 109 109ไอ้190ไอ้90ไม่ใช่190 90เสียงพอไหม ช่อง2นี่สมบูรณ์มากนะครับเอ้า91มาที่91
มันก็หลงเชื่อง่าย
นี่ 92นี่
บริษัทของหน่วยงานขององค์กร
92นี่ พี่ดูฟังเสียง
ไม่
นี่เป็นไง สุดยอดไหม โอเคเนาะ สุดยอดอ่ะผมบอกเลย เอ้าขออนุญาตปิดเลยเครื่องเสียงเดิมๆ เพิ่มเติมคือทำงานได้ดีมากที่สำคัญนะพี่นะ ระบบ Air Duo Zone Air Auto ฟังเสียงเอา Air Auto Duo Zone โอ้โห Air Digital ปี 09 ได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ย มีรายละเอียดบ้างเล็กน้อยๆนะครับน่าจะเล็บไปจิกอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆนะครับเพิ่มพัดลมเงี้ยบางคนแบบเฮ้ยฉันร้อนเข้ามาปุ๊บกดปั๊บเนี่ยมันก็เร่งเลย นี่เอาดูโอออกยังไงอยากให้เท่ากัน กดนี่ดูโอนี่เลย กดนี่เลยอันนี้มือหมุนอีกข้างนึงนะครับแยกโซนได้เอ้ยฉันร้อนฉันขอมา20ได้ไหมฉันร้อนมาก เอ้ยฉันหนาวแล้วฉันขอไป24แล้วเลยแล้วกัน25เลยก็ได้ฉันหนาวแล้ว ไล่ฝ้าด้านหน้า front ด้านหน้า อันนี้อ่านว่าอะไร เรียวเรียวหรือแร ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่ามันเป็นด้านหลัง <laughs> อ่านไม่ถูกแต่รู้ว่ามันเป็นด้านหลัง AC นะหมุนเวียนภายในรถนะครับเปิดแอร์นี่กดตัวนี้ อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับไปต่างจังหวัดก็เปิดได้นะครับรับอากาศเข้านะครับแต่อันนี้ให้มันหมุนเวียน นะไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลังนะไฟติดหมดเนี่ยพี่ดู สมบูรณ์แค่ไหน off off on auto นี่ auto ตัวเดียวไปเลย จบนี่ auto ไหม สุดจัด สมบูรณ์ ไม่พอนะ แอร์เนี่ย ปรับตรงนี้ได้ด้วย พี่ดู เดี๋ยวผมกดจากพวงมาลัยนะ พี่ดูนะ อ่ะ ดูมุมกว้าง น่าจะเห็นอยู่นะ มุมกว้าง ขออนุญาตปิดแอร์หนึ่งสองสาม นี่ปิดแล้วพี่ดู ทำงานได้สมบูรณ์ปกติ ปี 09อ่ะพี่เอ้ย <laughs> นี่ย้ำแล้วย้ำอีกนะเนี่ย <laughs> ย้ำแล้วย้ำอีกนะเนี่ย นี่ออโต้ตัวเดียวจบไฟขึ้นตรงนู้นเห็นไหม เฮ้ยฉันหนาวแล้วขอเบาเอ้ยฉันร้อนขอลดอุณหภูมิหน่อยนี่23แล้วเห็นไหม พี่ดูไปพร้อมกันนะ นี่21แล้วนี่เห็นไหม21มันก็จะเร่งพัดลมให้อีกเฮ้ยเธอร้อนใช่ไหมเดี๋ยวฉันเร่งให้นี่ เห็นไหมหรือว่าเอ้ยโอเคแล้วออโต้เหอะไม่ไหวละ ขี้เกียจปรับละ ออโต้ตัวเดียวจบ ออโต้ตัวเดียวจบนี่สุดจัด อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโหมดหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นโหมด power normal นะครับ แต่ที่แน่ลายไม้สวยมาก สียังฉ่ำอ่ะ นี่พี่ดู มีที่จุดบุหรี่นะครับ ที่เขี่ยบุหรี่ก็มี เหมือนไม่ได้ใช้เลยใหม่มากพี่ดู ใหม่มากแต่จับโฟกัสไม่ได้พี่หนึ่งสองสามขอแตะโฟกัสนิดนึง นี่โอเค นี่ ปิด พี่ดูลายไม้ฉ่ำมากนะเงาสวยไม่ซีดอ่ะ แล้วมันไม่มีรอยอ่ะ พี่ดู มี shift lock ด้วยเนี่ยหนึ่งสองสาม เนี่ยมี shift lock เกียร์ด้วยเวลาจอดนะ ใส่เกียร์ว่าง เงาสวยๆนะครับ นี่เกียร์สวยมาก เนี่ยลายไม้ก็สวยดีนะ พี่ดู เงาสวยเงาฉ่ำ นะไม่มีริ้วรอยนะครับ ที่วางแก้วน้ำ หรูหรายังไงอย่างนั้นนะครับ ปี 09นะเนี่ย ย้ำแล้วย้ำอีก <laughs> ย้ำแล้วย้ำอีก โอ้มี power outlet ด้วย อันนี้ก็เป็นช่องอะไรไม่รู้นะ อันนี้ power outlet นะครับ โอ้โห ช่องวางแก้วน้ำหรือช่องอะไร ใส่ของเล็กๆน้อยๆนี่ เลื่อนได้เมื่อวันก่อนเราเลื่อนไม่ได้นะ ไม่รู้ตัวอะไรจำไม่ได้ แต่ตัวนี้เลื่อนได้เห็นไหม เมื่อวานเรารีวิวอะไรอะ ปาเจโร่ นี่ ไม่ได้นุ่มมากแต่โอเคนะ โอเคมากๆนะ วางแขนเนี่ยสบาย นี่ เปิดได้ด้วย มี2ชั้น นี่ ชั้นที่1นี่ ชั้นที่2นี่ พี่ดู โอ้ย เกินไป นะหรูหราจริงๆ นี่ ถ้าผมไม่ติดขับรถเร็วนี่ เอาแล้วนะ เอาเลยนะ คุ้มเกิน <laughs> ฟังเสียง <laughs> คุ้มเกิน อันนี้เราเปิดประตูไฟก็จะติดนะครับ เราตั้งไว้ นี่ โอ้โห ค่อยๆเปิดด้วย ไม่เหมือนรถเรานะ รถเราจะติดปั๊บนะครับ อันนี้ไฟค่อยๆติดหรูหรา ปิดนะครับ อันนี้เราก็ปิดระบบไว้ อ่ะ นี่ สวยไหม กดไม่โดนนะครับ ไม่ได้ใส่แว่น นี่ช่องใส่แว่นตา นี่เป็นไง สุดจัดพี่เอ้ย โอ้ เจ้าของเดิมนี่ดูแลดี โอ้โห โอ้โห ยังไง มีไฟส่องสว่างด้วย นี่ สุดไหม239 เกินไปอ่ะผมอย่าเรียกว่าคุ้มอ่ะผมเรียกว่าเกิน <laughs> ใครได้ไปเนี่ยยินดีด้วยนะครับจริงๆเนี่ยรีวิวไปก็โอ้โหโอ้โหอย่างเงี้ย พี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะเนี่ยดูแล้วพิจารณาเองได้เลยเนี่ย ให้เทียบเลยละกันพี่ดูคันไหนไว้ 239,000 กับฟังก์ชันออปชั่นแบบเนี้ยลองพิจารณาดูไม่ต้องเชื่อผมนั่นแหละ เนี่ยพี่ได้ขนาดเนี้ย <laughs> แล้วพี่ผ่อนสบายๆอย่างกับรถวีออสเนี่ย แต่เป็น TOYOTA CAMRY นะคันใหญ่เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าดิสเบรก4ล้อแอร์ออโต้ dual zone ด้วยโอ้โหระบบ cruise control นะครับลายไม้สวยๆเนี่ย ไฟหน้าออโต้นะไฟโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ย นะกระจกปรับพับไฟฟ้าอย่างเงี้ย พวงมาลัย multifunction อย่างเงี้ยแอร์แบ็ก ABS ครบอย่างเงี้ย โอ้ยไม่มีคำบรรยายแล้วโอนก่อนได้ก่อนแค่นั้นแหละจบสรุป <laughs> คันนี้เป็น TOYOTA CAMRY 2.0G เกียร์ออโต้สีบรอนเงินสวยๆปี 2009 มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง สวยจัดประวัติดีไม่เคยชนน็อตไม่ขยับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ service ศูนย์ตลอดในราคา 239,000 บาท โอ้โห ราคานี้ผมยังคิดว่าตั้งผิดนะเนี่ย 239,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มตกค่างวดอยู่ 5,204 บาท 5,204 บาทนะพี่นะ ผ่อนสบายเกินเงินเดือน10,000เดียวออกได้ จัดไปนะครับซื้อเงินสดจะรีบไปโอนเล่มให้ทันที สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรบกวนโทร 085 249 1987 085 249 1987 กริด รับ turn รถคันเก่าด้วย มีเอาติดเอ้ยพี่ผมอยากได้แคมรี่ขอขยับได้ไหม เอามา turn ได้ มี Vios มีD-Max Cab อย่างนั้นอ่ะ อยากขับรถเก๋งบ้างนะครับ อยากขับเกียร์ออโต้บ้าง เอามา turn ได้ไหมได้ มี Mazda BT 50 Pro อะไรเงี้ยมา turn ได้หมดนะครับ จัดไปนะครับ รับ turn ด้วยเนี่ยอย่าง Vios อย่างเงี้ย ครอบครัวโตโยต้าเนี่ยผมก็เชื่อว่าอยากขับโตโยต้านะครับ เนี่ยเอามา turn มาขับรถใหญ่นะครับ ขับคันใหม่ถึงปี 09 แต่สภาพเนี่ยว้าวว้าวว้าวเลย ฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็มแอร์เย็นสบาย ไม่เชื่อต้องลองมานั่งนะ มาทดลองขับได้นะครับผม โม้ยังไงก็ขออภัยนะ ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ <laughs> พูดไปก็ขำไปเนี่ยโอ้ยสนุกนะครับ มัวแต่โม้ลืม ให้ดูกุญแจ โอ้โห เปิดฝาท้ายได้ด้วย สุดจัด สุดเกิน ที่สำคัญมีล็อกเทคป้องกันการขโมยอีกลิ้นไปหมดแล้ว โอ้โห เกินไป เนี่ย ล็อกเทคก็อย่างดี เปิดฝาท้ายได้ด้วย เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูว่าติดง่ายแค่ไหน 1 2 ไฟโชว์ นี่พี่ดู สวยๆ นะครับ 3 นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ติดแล้วรอบเครื่องยนต์นิ่ง ๆ เลยนะครับ จัดไปเด้อพลาดแล้วพลาดเลยไม่มีอีกแล้วนะนานๆมาทีนะครับ ไหนๆก็ถ่ายแล้วถ่ายให้ครบถ่ายให้หมดนะครับ เปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ จากรีโมท1 2 3จัดเต็ม นี่พี่ดู สุดจัด <laughs> ไม่มีคำบรรยายละจัดไปนะ